สวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้นะครับพี่จะมาสอนการบวกลบเศษส่วนเนาะซึ่งการบวกลบเศษส่วนเนี่ยก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญนะครับในการต่อยอดเนาะในการเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ไปในบทต่างๆเพราะเศษส่วนเนี่ยก็คืออยู่ในหลายบทของคณิตศาสตร์เลย ก็สำหรับใครที่ยังอ่านไม่เป็นนะครับหรือว่าใครที่ลืมวิธีการอ่านเนี่ยก็สามารถที่จะดูวิธีคลิปนี้ได้เลยวิธีการบวกลบเศษส่วนเนาะ เดี๋ยวพี่ก็จะไปทวนให้ทีละ อันเลยโอเคเรามาเริ่มกันที่อันแรกก็คือ การอ่านเศษส่วนนะครับสมมติเราเห็นแบบเนี้ย เห็นในรูปแบบนี้เนาะครับมันคือตัวนี้เราจะอ่านว่าไอ้ตัวที่อยู่ข้างบนนะเราจะอ่านว่าตัวนี้คือตัวเศษครับ และตัวที่อยู่ข้างล่างมันคือตัวส่วน ซึ่งถ้าเราเขียนในรูปของหารยาวเนี่ยมันจะเขียนได้ในรูปแบบนี้ครับมันคือ2หาร3แบบนี้ หากเราเขียนเจ้าเศษ2ส่วน3ให้อยู่ในรูปหารยาวจะเป็นแบบนี้ครับ โอเคแล้วก็วิธีการอ่านนะครับเจ้า2 กับ3ที่อยู่บนกระดานตัวนี้เราจะอ่านว่าเศษ2ส่วน3ครับ เศษ2ส่วน3เนาะ แล้วก็อันนี้น้องลองอ่านเองนะครับอีก2ข้อล่าง8กับ7ก็จะอ่านว่าเศษ8ครับ เศษ8ส่วนอะไรส่วน7เก่งมากนะครับ เศษ8ส่วน7ตัวนี้ เศษ5ส่วน9นะครับ โอเคเดี๋ยวพี่ลองเขียนเป็นรูปแบบเศษส่วนให้ดู อย่างเช่นอันนี้ก็จะเขียนเป็นรูปเศษส่วนได้เป็น อย่างนี้ อย่างเช่นตัวนี้10ส่วน5ก็จะเขียนได้เป็น10คือตัวบนมันจะอยู่ข้างในนะครับ ตัวบนอ่านว่าเศษนะครับตัวล่างอ่านว่าตัวส่วน โอเคเราไปเริ่มที่การบวกก่อนเลยก่อนที่จะไปการลบ การบวกนะครับวิธีที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันก่อน ตัวข้างบนอ่านว่าเศษใช่ไหมครับตัวล่างอ่านว่าตัวส่วน การที่เราจะทำให้มันบวกกันได้เราต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน เรามาดูข้อ1อย่างข้อ1เนี่ยอันนี้คือในโจทย์เขาให้ตัวส่วนมันเท่ากันอยู่แล้วก็คือส่วน7ใช่ไหมครับในกรณีที่ถ้าส่วนมันเท่ากันอยู่แล้วเราสามารถนำตัวเศษมาบวกกันได้เลย โอเคไหมอันนี้ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ5บวก3ก็จะได้8แล้วเราก็ส่วนเท่าเดิมมาใส่ ตัวส่วนเราไม่ต้องไปบวกมันนะครับน้องบวกแค่ตัวบนเนาะในกรณีที่ตัวส่วนมันเท่ากันบวกแค่ตัวเศษข้างบน ไม่ใช่แบบ3ส่วน7บวก5ส่วน7ได้8ส่วน14อย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับน้อง ตัวส่วนอ่ะมันจะมีค่าเท่าเดิมครับ ในกรณีที่มันเท่ากันเนาะ3ส่วน7บวก5ส่วน7ก็จะได้8ส่วน7นะครับ โอเค3ส่วน5บวก5ส่วน3อ่ะเราต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อน โดยวิธีการทำให้ส่วนเท่ากันนะครับ นั่นก็คือการที่เรานำไปหาคอรนอคอรนอหรือว่าคูณร่วมน้อยนะครับเราก็ไปหาคอรนอกันก่อน คอรนอของ5กับ3เราก็ตั้งเลย5กับ3เราจะสังเกตได้ว่า5กับ3อะครับ มันเป็นจำนวนเฉพาะเนาะ มันก็เลยไม่มีตัวไหนหารมาได้ยกนอกจาก1นะครับ มันก็จะหารได้เท่าเดิมอยู่ดีครับ มันก็จะหารได้5กับ3แล้วเวลาเราจะเอาคอรนอมาตอบนะครับ คอรนอเนี่ยเราจะเก็บเป็นตัว L แบบนี้ครับ ก็คือเป็นเก็บจากบนแล้วก็ข้างล่างด้วย ก็จะเป็น1คูณ5ครับ1คูณ5ก็ได้5 5คูณ3ก็ได้15ครับ แสดงว่าคอรนอของ5กับ3ก็คือ15นั่นเอง เราก็ต้องไปหาดูแล้วว่า เอ๊ะ5อะไรนะ คูณ5คูณอะไรได้15ครับ5คูณ3ถูกไหม5คูณ3เมื่อเราคูณเราก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ3คูณอะไรได้15ก็3คูณ5นะครับ3คูณ5ก็คูณทั้งเศษและส่วน เราก็จะได้เป็นอะไรเนี่ยน้องลองคูณเองดูนะครับ ก็จะได้เป็นอะไร9เนาะ9ส่วน15บวกกับ25นะครับส่วน15เมื่อเราหาคอรนอออกมาแล้วคอรนอของเราเท่ากับ15เราก็ต้องไปหาตัวที่มันคูณเจ้าตัวส่วน2อันเนี้ยเรามันได้15อย่าง5ก็คูณ3ใช่ไหมครับได้15ก็คูณทั้งเศษและส่วน3ก็คูณ5ครับได้15คูณทั้งเศษและส่วน เมื่อเราคูณแล้วเราก็จะได้เลขนี้น้องจะเห็นได้แล้วครับว่าตัวส่วนมันมีค่าเท่ากับ15เท่ากันแล้ว แล้วก็เอาตัวเศษมาบวกกันได้เลยครับก็25บวก9นะครับก็เท่ากับ34ไหมครับ แล้วก็เอาส่วน15มาใส่ ถ้าในกรณีที่มันสามารถตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ก็สามารถที่จะตัดได้นะครับ แต่อันนี้มันทำให้เป็นจำนวนคละได้นะครับ โอเค ทำให้เป็นจำนวนคละก็เป็น15ใช่ไหมครับ5 2 30ก็เหลือ4ก็จะได้เท่านี้ครับ ก็คือการทำให้เป็นจำนวนคละนั่นก็คือการที่เราแปลงรูปนี้ให้มาอยู่ในรูปนี้ก็คือเป็น15คูณ2ได้30 30บวกกับ4ก็ได้34ครับ โอเค ข้อ 3 9ส่วน4บวก7ส่วน2ถ้าสมมติว่าเราหาครนได้แบบแม่นๆไวๆแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งหารยาวก็ได้นะครับ อย่าง4กับ2อ่ะครนของมันก็คือ4ใช่ไหมครับ ก็คือเป็นแบบนี้เนาะ4กับ2หาครนก็ได้2กับ1เราก็เอา2คูณ2ได้4 4คูณ1ก็ได้4แสดงว่าครนของมันคือ4ครับ ตัวนี้เป็น4อยู่แล้วก็คูณแค่1ตัวนี้เป็น2ก็คูณ2เข้าไปให้ได้4ก็จะได้เป็น9ส่วน4บวกกับ14ส่วน4นะครับ ก็จะได้เป็น23ส่วน4เนาะ อันนี้ทำให้เป็นจำนวนขาได้นะครับ ก็จะได้เป็น4 5 20เนาะ20ก็เหลืออีก3โอเค ข้อนี้6ส่วน4บวก3ส่วน8อันนี้หาครนในใจเลยครนก็คือ8อันนี้ก็คูณ2ไป อันนี้ก็คูณ1ก็ได้เป็น12ส่วน8บวกด้วย3ส่วน8ก็จะได้เป็น15ส่วน8ครับ เป็น โอเค อันข้อ5เราลองพี่ฝากเป็นการบ้านนะครับ ข้อนี้อาจจะมีตัวเลขเยอะหน่อย แต่ว่าวิธีการทำก็เหมือนเดิมเนาะ ลองไปทำดูนะครับ ได้เท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ถูกไม่ถูกไม่เป็นไรนะครับ ลองคอมเมนต์มาก่อนเดี๋ยวพี่จะเข้าไปเฉลยให้นะ โอเค เรามา ต่อมาเป็นการลบเศษส่วน โอ้ พี่ลืมเดี๋ยว อันนี้เป็นการลบนะครับน้อง การลบเศษส่วนเนาะ โอเค การบวก อันนี้การลบ การลบก็คล้ายๆเศษส่วน คล้ายๆการบวกเลยครับ ก็คือ เราต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันก่อน โดยที่เราต้องไปหาครนนะครับ ข้อ1เนี่ย ถ้าสมมติเราหาเก่งแล้วเนาะ เราไม่จำเป็นต้องตั้งหาร ก็คือครนของ5กับ15ก็คือ15นะครับ แล้วก็หาตัวที่มาคูณเจ้าตัวส่วนของ2ตัวนี้ให้ได้15 5คูณอะไรได้15ก็5คูณ3ใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็น15อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องคูณหรือว่าคูณ1ก็ได้8 3 24ก็ส่วน15ลบกับ3ส่วน15ก็จะได้เป็น21ส่วน15นะครับ อันนี้ใครจะทำให้เป็นจำนวนขาก็ได้นะ หรือว่าแต่ว่าพี่จะตอบเป็นเศษเกินนะครับ โอเค6ส่วน4ลบ3ส่วน2นี่ก็ครนเป็น4เนาะ ก็คูณ2บนล่าง ก็จะได้เป็น6ลบ6ส่วน4 อุ้ยน้องเห็นอะไรไหมครับ ตัวนี้ก็คือจะได้0เท่ากับ0เลย เพราะว่าถ้าสมมติว่าตัวเศษอ่ะมันเป็น0ปุ๊บ ตัวข้างล่างมันก็จะไม่สามารถ เพราะว่ามันคือในถ้าเขียนในรูปการตั้งหารมันจะเป็นแบบนี้ครับ ซึ่ง4หาร0มันก็ได้0นะครับ มันก็ได้ตอบ0ได้เลย อันนี้เป็นคอรนอของ7กับ3ก็คือ21ก็คูณ7ก็คูณ3นะครับ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่18ส่วน21ลบกับ14ส่วน21นะครับ ก็จะได้เป็น4ส่วน21อันนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว อันนี้คอรนอก็คือ18นั่นเองก็คูณ2ไปก็จะได้320นะครับ ส่วน18ลบกับ317ส่วน18ก็จะได้เป็น3ส่วน18ครับ อันนี้ตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้3 1 3 3 2 6 3 2 9 3 10 2 3 5 15 3 6 18นะครับ ก็จะได้ตอบได้เป็น1ส่วน6นั่นเอง โอเค ข้อ5ลองไปฝึกทำเหมือนเดิมนะครับ ข้อ5อาจจะแบบน้องเห็นไหมว่าเลขมันเหมือนกัน เลขมันเหมือนกันก็น้องจะหามันทำได้2วิธีนะครับ จะเอาตัวนี้ไปหาคอรนอก่อนก็ได้ หรือว่าจะตัดเลยก็ได้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าตัดเลยก็จะไวกว่า ลองทำมาดูนะครับ เดี๋ยวพี่ไปเฉลยนะ ก็สำหรับการบวกลบเศษส่วนในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณน้องๆที่